สบายดีพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแพนเป็นมือกล้องให้ป้าเพิ่นเด้อพี่น้อง
เราเจ็บหัวเราอะ
เราเจ็บหัวเราเพิ่นนอนนะ
สบายดีพี่น้อง อันนี้ก็มาซื้อมาแต่ตลาดที่นี่ เดินถ่อมื้อนี้
ทำเองเลยพี่น้องเอ้ย สร้างมาทำเองเลย
กาว
ใส่กาวอีกบ่ มาเบิ่งวิธี
เดินท่อ
ต่อท่อนำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
มื้อนี้แม่ลุงก็บ่สบายครับ เจ็บหัวว่ะ
เพิ่นก็เลยบอก
บ่าวแพนเป็นมือกล้องนะ
เป็นมือกล้องให้เพิ่นมื้อนี้พี่น้อง ต่อไปหลังบ้านเลยบ่ฮะ
กาวเหี่ยแล้ว
ราดกาวก่อนพี่น้องเพื่อความมั่นคง
หากาวก่อน ตาย เอาจกมาขุด
เดี๋ยวพี่น้อง ขั้นตอนแรกก็แล้วแล้วพี่น้อง
แม่น
ต่อจากอ่างน้ำใหญ่เลยพี่น้อง ลงไปลุ่มแล้วก็เปิดสิเด้งไปหลังบ้านเลยพี่น้องเด้อ สบายดีกล้องนะ โอ้
สบายดีพี่น้อง
ข้าวสารไปไสเนาะ ไปไส ไปไส ไปไส
อ้นพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นฝากใส่รถสองแถวมา ไปเอาเมื่อวานนี่บ่ได้ ก็เลยเพิ่นฝากใส่รถสองแถว สิพากันไปเอาผ้าม่านให้อ้น อ้นเพิ่นเจ็บหัวพี่น้อง บ่สบาย นอนพักผ่อน
ขับช้าๆ เดี๋ยวจะให้ไข่แซง
อย่าให้ตีนหลังคันตีนหน้า
เดี๋ยวพี่น้อง อันนี้คืออุปกรณ์เพื่อนพี่น้อง
มีก๊อกนี้อันหนึ่งด้วยพี่น้อง ขายก๊อกน้ำหน้าบ้านอันหนึ่ง
สบายดีกล้องนะ
สบายดีพี่น้อง
โอ้ งามแท้
กันเด้เนาะ
ไม่เท่ากับงามทั้งวันทั้งคืนแท้
อันนี้ของ อ้าว เพิ่นเอามาฝากนั่น
เดี๋ยวพี่น้อง เพิ่นกำลังสิต่อท่อให้พี่น้อง แบ่งออก
บ่ เป็นวาล์วตัวนี้
โอ้ เป็นวาล์ว
ใส่วาล์วปิดเปิดนี่
อ๋อ
อ๋อ นั่น เอาบานก็ได้เนาะ
แถว ซื้อนี่แหละเนี่ย เฮ้ยพี่น้อง ตอนนี้ผมกำลังเอากาวทาพี่น้อง ใส่ท่อก๊อกตัวอยู่ข้างเลยพี่น้อง เพิ่นจะแยกออกมา ใส่กาวแล้วมันจะแน่นเด้อพี่น้องเด้อ เป๊ะเลยฮะ เด้อพี่น้อง อันนี้คือเพิ่นทากาวเด้อพี่น้อง
ต้องใส่ถุงมือด้วยเนาะ แต่บ่ใส่ถุงมือแล้วมันบ่ออกนะ
ใส่ถุงมือทุกครั้งพี่น้อง หลังใส่ทานี่พี่น้อง
มันแกะออกยากนะก็มัน
เออ มันติดเลยฮะ
<laughs> เวลาแล้วถอดปุ๊บหรือมัน
เวลาแล้ว แล้วก็ถอดออกพี่น้อง เพื่อความสะดวกสบายนะพี่น้อง แบบมันจังบ่ติด ไปที่ร้อยแล้วพี่น้อง
ก๊อกตัวหนึ่ง
โอ้ มาแต่ใส?
โอ้ สบายดีพี่น้อง กำลังสิมาขอบลาอันนั้นนะ โอ้ ຊ່າງເພິ່ນກັບອັນນ່າ ສາວອົນ.
ອໍ
ເພາະວ່າຊິເມືອ ເດີນທາງເມືອປາກເຊລະ. ແລ້ວກໍຝາກກົດຕິດຕາມໄປເດີພີ່ນ້ອງເດີ ກົດ Subscribe ກົດໄລ ກົດແຊໃຫ້ແດ່ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈ. ນີ້ກໍເປັນຊ່ອງນ້ອງໃໝ່ຂອງພໍ່ຫວັນ PKS ຊ່ອງຂອງນ້ອງເພິ່ນກໍແມ່ນສະມາຍທົ່ວລາວ ເປັນພາສາອັງກິດເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຊິຂອບລາກ່ອນ.
ອໍ ຊິກັບແລ້ວ.
ຝາກຕິດຕາມເພິ່ນເດີ.
ແລ້ວຊິມາຢ້ຽມຢາມໃໝ່ໂອກາດໜ້າ. ຝາກເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ມາແວ່ສັກຄາວໜຶ່ງ.
ມີກາວຢູ່.
ພີ່ນ້ອງ ທັງໜ້າບ້ານກັບຂ້າງບ້ານແລ້ວແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ວັນນີ້ກໍເຫຼືອແຕ່ຫຼັງບ້ານກັບຫ້ອງນ້ຳເດີພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນກຳລັງຊິຕໍ່ຂຶ້ນຫ້ອງນ້ຳຊ່າງເພິ່ນພີ່ນ້ອງ. ມາເບິ່ງກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ເພິ່ນກໍຕໍ່ຢູ່ຂ້າງຫຼັງເດີພີ່ນ້ອງ. ຍັງສອງທາງພີ່ນ້ອງ ກໍເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກໍໂຕຂ້າງນີ້ກໍແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຕໍ່ຈາກຕົວນີ້ຂຶ້ນຫ້ອງນ້ຳ ແລ້ວກໍເພິ່ນຊິມາຕໍ່ຕົວນີ້ສອງທາງ ແລ້ວກໍເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນກຳລັງວັດແທກຕອນນີ້. ຖືໄວສົມຄວນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເພິ່ນເຮັດເດີພີ່ນ້ອງ. ບ່າວແຟກໍເປັນຜູ້ຊ່ວຍເພິ່ນພີ່ນ້ອງ ເປັນມືກ້ອງນຳ. ກາວຍັງບໍ່ພໍພີ່ນ້ອງ ເຕີມລົງໄປອີກ. ແມ່ນໃຜຕ້ອງການຢາກຕໍ່ທໍ່ນ້ຳ ລອງທັກມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ເດີນທໍ່
ເດີນທໍ່.
ฮอดขั้นใดแล้วบ่าวน้า เดินมาได้หลายเติบแล้วพี่น้อง อ้นปวดหัวแฮงก็เลยนอนพักผ่อนจักหน่อยหนึ่ง ให้อันบ่าวแพนเราว่าเป็นมือกล้องให้กี้นี่ บ่าวแพนเป็นมือกล้องให้เด้อจ้า
กำลังเดินทางนอกเด้อพี่น้อง
เดินสายน้ำ เรียบร้อยเบิดเนาะทางนี้เนาะ ที่มันเป็นอันนี้ได้ซะ ปล่อยแนวนี้เลยบ่ หรือว่าเอาปูนมาอัดเลย
คือเป็นไงงามกับปูนอัด
เออ กันแนวมันแหละ จะเป็นช่างเนาะ แนวใดเฮือนก็สิงามกะ
กาวบ่พอ ซื้อป๋องใหญ่ป๋อง 10,000
อันนี้ด้านหลังบ้านพี่น้องแล้วเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ถังเฮาก็เตรียมมาตั้ง สิได้ใส่ก๊อกในหว่างนี้อีกเด้อพี่น้อง เพราะว่าหม่องนี้อ้นสิตั้งอันตู้ซักผ้า เอาก๊อกมาไว้อยู่นี่ ส่วนในห้องน้ำก็จะมีหว่างนี้จุกหนึ่ง ตั้งถัง แล้วก็ทางนั้นอันหนึ่ง ก็คือว่าเป็นอันแล้วเลยพี่น้อง การเดินน้ำ ตัวนี้ก็แล้วแล้วพี่น้อง ใส่ก๊อกออกมานี่ ในห้องน้ำจ้า ได้บ่หัวหน้า
ถังบ่สูงเกินบ่ เทียบแล้ว
บ่ บ่ แทกแล้วพอดีถัง แล้วมาตัวนี้ ไหลแล้วพี่น้อง เปิดน้ำ ห้องน้ำไหลแล้ว ตรงนี้ก็ไหลแล้วจ้ะ หม่องนี้ที่ใส่ถังซักผ้าเด้อจ้ะ ทางหลังก็ไหล โอ้ย เรียบร้อย บ่าวน้าจัดการพี่น้อง ไหลทางหน้าบ้าน โอ้ โอเค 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 ไหลแฮง เสร็จแล้วเนาะ งานต่อน้ำ ลาพี่ลาน้องไปเลยวันนี้
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องรุ้งนภาแม่เลี้ยงเดี่ยว น้องรุ้งคนน่ารัก น้องนัทพ่อหวันแม่น้อย พ่อหวัน TKS เด้อพี่น้อง
บ่าวแพนสาวนุกเด้อจ้า อ้นน้อยมหาไซ สาวน้อมพาแซ่บจ้า